เรา
อ่า
ตัด
นี่พาสต้าเสร็จแล้วนะคะ ซอสเสร็จแล้ว ชิมรสชาติได้อาเทเลยลูก เทไหวไหม
เนี่ย
ยายเทเองค่อยๆอูบ อูบแล้วพี่จะได้ทำอะไร
คน
คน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 ยายคนเนี่ยไปเอาเอาเอานั่นมา เอาชีสมายกซองขึ้นมาเลย
ชีส
ชีสมาเลยค่ะ
ใส่เยอะๆเลยได้ไหม
ได้เทเลย
เห็นแล้วนะ
อืมก็ร้อนร้อน เอาเทเลยสิ ยกขึ้นมายกถุงมาเทเลย
มันก็เยอะไปสิ
อ่ะก็อย่าไปเทหมดสิเทแบบนี้ บู
โอ้เยอะจัง
อ่ะอีกนิดอู้อุ้ยทำดีๆสลิดหกไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ใช้มือนี่แหละ
อ่ะยิ่งหก อ้าวดูตัววุ่นวาย ดูตัววุ่นวาย หอมแล้วหอมแล้
พักกัน
ว
แล้วนายไม่ลือ
เฮ้ ย
ดูสิชีสเยอะหรือยัง
ว้าว อันนี้ไปเตรียมจานมาไปเรียกฝรั่งน้อยมา
อืม
พาสต้านะคะพี่น้องขา พริกไทยใส่ลงไปเลย อ่ะพี่ยาดางใส่อยู่อีกแล้วลูก
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงลองช้อนชิมที่อร่อยยัง
เจ้านาย
ช้อนชิมที่อร่อยยังอ่ะ ชิมสิแม่
คนกัน
โอ้ย อ่ะชิมสิชิมสิว้าว
ไป
อื มอ้าว ว้า
โอ้ชีส
ว ฮะ
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เอาส้มอ่ะ ชิมก่อนเลย อืมจะได้กินง่ายไหมนี่ อ้าว เสียบเลย
หล่น
เชฟของเรา
เอาอันเดียวพอ
เนี่ย ยังไง
ชิมซอสกัน ซอสโอเค
ซอสโอเค ดูดูคนข้างล่าง โอ้โห ว้าว ว้าวโอเคไหม อืมโอ้โหพี่ยดาตักเองนะคะโอ้
ชีส
ยืดเลยอืม ฝีมือ พี่ยดา
อีกนิดนึง
อายายไม่ได้ปิดไฟนะนะ
พอละ
อืมเอาทีละน้อยก่อนนะลูก
พอละ
อ่า
เอาชีสได้ไหม
เอาชีสใส่อีกเหรอ
ใช่จะได้ยืดยืด้
โอเค อู อันนี้ของฝรั่งน้อย
เอา
อุ๊บ <laughs> อ่า
เอา อะไรเนี่ย
เอาเลยเต็มที่นะคะเออฝรั่งน้อยไม่สบายเดี๋ยวตักทีละน้อยก่อนเผื่อรอคอยังไม่ค่อยอร่อย อ่าแต่ว่าอาหารโปรด
เผื่อซิมไม่มี
รสชาติ
รสชาติดี
อ่ะโรยนี้ด้วยโรยนี้ด้วยครับ เอออุ้ยยังมีอ๋อ คนป่วนนะคะ คนป่วน นี่เชฟพิยดาทำอาหารค่ะวันนี้ ช่วยคุณยายทำพาสต้าอันนี้เหลือีเผื่อโอป้าด้วยนะคะ
มักกะโรน
อ่า
โอ้ยเหยียบเท้าเจ้านาย
สามคน โอ้โหนี่ตัวป่วนตัวป่วนตัวป่วน
ปิด
<laughs> ไปเลยค่ะพาสต้าวันนี้
มักกะโร นี